คือรอยทางปณิธานผ่านรักพ่อ ที่ถักทอสายใยใส่ความฝัน คือรักแห่งฟ้ากว้างดวงตะวัน ที่ก่อฟั่นแนวทางสร้างความดี จึงเป็นดั่งรักพ่อที่ห่อหุ้ม เป็นเกราะคุ้มกันภัยในวิถี พอเพียงสานพลังดั่งวารี เลี้ยงแผ่นพื้นปัตตภีให้ฉ่ำเย็น เป็นหลักทฤษฎีใหม่ให้ลูกสร้าง เป็นรอยทางบันดาลสุขผ่านทุกเข็ญ สร้างแผ่นดินโคกหนองนาฝ่าลำเค็ญ รักพ่อเป็นดั่งน้ำทิพย์เลี้ยงแผ่นดิน
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน
อย่างที่จะมาโครงการนี้
พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป
ครับก็เคยได้เบิ่ง วิดีทัศน์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ครับเพิ่นส่งไปปลูกป่าปลูกมองหันมองนี้
เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล
ครับ ใจก็ไปเบิ่งเพิ่นก็โอ้ใจมัก
ให้เรา
เป็นอย่างเขาสิ
ทุกๆคน
ทดแทนบุญคุณพระคุณเพิ่นบ่ได้
เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
ครับหลังจากขุดแล้วก็ พากันมาปลูก ถั่วลิสงครับปลูกถั่วฝักยาว
ผ่านมาแล้ว 50 ปี
ปลูกหญ้าหวานให้งัวแล้ว
ต้นไม้นั้นสูงใหญ่
ปลูกถั่วลิสงเนี่ยก็มีรายได้
ลมแรงเท่าไร
ต่อมือก็เศร้านึงก็เก็บได้
ก็บรรเทา
เศร้าแรกๆก็150เพิ่มเป็น200มันก็
ออกผลให้เก็บกิน
เพิ่มไปเรื่อยเพราะมันว่ายหน่วยมันก็ลงมาเรื่อยๆครับก็
แตกใบเพื่อให้ร่ม
เหลือ100 เหลือ 50เหลือ
เงา
ตอนนี้ก็อยู่โตตอนนี้
คอยดูแลเรา
ทั้งแฟนนี่ก็ปลูกกับผมเนี่ยกำลังปลูก
ให้เราอยู่ในวัน
แตงข้างปลูกภาษาไทยเป็นแตงล้านนะครับแตงเงา
จน ปี ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่
เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆเลยครับ ได้น้ำกล้วยมาปลูก
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย
ผักแค่ ขาวแค่ธง ครับปลูก
แผ่นดินยังกว้างไกล
เพื่อ พออยู่พอกินเศรษฐกิจพอเพียง
แต่เหมือนว่าหัวใจ
ครับเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ในบ่อในสระ
พ่อกว้างกว่า
ก็แบบไม่ได้ซื้อกินย่างไปใส่ก็มีแต่หมองกิน ครับที่จังไปล้มบนบอกก็ย่างไปใส่ก็มีหมองกินกลับบ้านก็มีแนวกินติดไม้ติดมือไป
ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่
มาหน้ามาถุงก็มีกินอยู่ให้อยู่หน้ากลับบ้านก็
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
มีอยู่มีกิน
จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญา
ค่ะโครงการโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนนะคะ
ในหัวใจ
ซึ่งเขาจะปูให้เราตั้งแต่พื้นฐานของคนที่ยังไม่รู้จักโคกหนองนาค่ะ มีการฝึกอบรมค่ะ
จากนี้สัก
ให้จัดให้เราอบรมเพื่อเพิ่มความรู้เป็นความรู้เป็นพื้นฐานเพื่อเราให้เราไปต่อยอดได้ค่ะ ซึ่งเป็นข้อดีมากค่ะ การให้ความรู้ในตอนแรกค่ะ จะทำให้เราไม่หลงทาง และจะเป็นข้อดีให้เราต่อยอดได้ โดยที่เรามีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ให้ความรู้ในเชิงกสิกรรมธรรมชาติเต็มรูปแบบอะค่ะ ซึ่ง หนูมองว่าตรงเนี้ยเป็นข้อดีของโครงการมากๆค่ะ คือไม่ได้ทิ้งงบประมาณมาเนาะอย่างเดียวค่ะ แต่ให้ความรู้เราด้วย
ครับผมพอเราทำไปเรื่อยๆแล้วเรามีรายได้แล้วมีความสุขกับการทำงานตื่นเช้ามาผมอยู่กับท้องนาเสียงกบเสียงเขียดเสียง ไก่ขันเสียงเป็ดร้องมันมีความสุข มันเหมือนกับว่าเราอยู่ ในโลกของเรา มันมีความสุขที่เรามองไปก็มีไก่ก็มี สิ่งแวดล้อมของเรามันคืออะไรมันคือความสุขอะครับผมมันบรรยายไม่ถูก
เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ
ก็องค์ความรู้ที่ทางพัฒนาชุมชนให้เราไปอบรมเนี่ยดีมากค่ะ เป็นศาสตร์ที่เป็นศาสตร์พระราชาเนาะที่เราแบบ เป็นเป้าหมายในการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงอะค่ะ แบบยั่งยืนนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อดี บางทีเราต้องหยุดชะงักเพราะว่าเราขาดเราไม่มีทุนต่ออะไรเงี้ยค่ะพอโครงการนี้เข้ามาคือแบบ เหมือนเปิดวิชั่นเปิดวิสัยทัศน์ของเราไปอีกค่ะ แล้วก็ให้เราต่อยอด ค่ะโดยส่วนตัวแล้วมีความ พอใจและ ภาคภูมิใจกับโครงการโคกหนองนามากเลยค่ะ รู้สึกขอบคุณทางพัฒนาชุมชนมากค่ะ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณจากใจจริงค่ะว่า
เพื่อวันหนึ่งจะบัง
อันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ลมหนา ว
ขอบคุณหลายๆจากใจจริงขอขอบคุณครับ
และคอยเป็นร่มเงา
ขอบคุณที่ให้โอกาส ได้เดินไปด้วยกันขอบคุณมากครับ
ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา